มนะ อย่าลืมพระเอกกับนางเอกนะ อะไรที่ห้อยคออยู่เหรอ และผมถามหน่อยเถอะว่า สิ่งที่ห้อยคอนี่ทำมาจากอะไรหรือฮะ สิ่งที่ห้อยคอนี่ทำมาจากอะไร พ่อพระเอกกับนางเอกออกมาตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ ออกมาตอบให้ชื่นใจหน่อย ออกมาฉะน้าแตหน่อยสิ ใช่ไหมล่ะ เอ้า อันนี้ รอบสองเนี่ยมันจะเหมือนตลกคาเฟ่แล้วเนี่ย <laughs> เอ้า แล้วที่สำคัญเนี่ยผมบอกได้เลย ถ้าไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นี่ โอ้ยเนาะ แต่ก่อนห้อยอะไรห้อยอะไรนะ ห้อยอะไรนะ ห้อยเลี่ยมเงินเลี่ยมเงิน เมียนว่าล่ะโอ้ย นี่พูดแค่นี้ พูดแค่นี้นี่ ผมบอกเลยขี้หักในเลยนะ อะพูดแค่นี้พระเอกกับนางเอกพากันขี้หักในนะคืนนี้นะ แต่ก่อนนี่โอ้ยใส่เลี่ยมเงิน พอเห็นอภินิหารว่าใส่เข้าไปแล้วโอ้โหมีคน โอ้โหแห่มาทั่วสารทิศ ทุกวันนี้มาใส่เลี่ยมทองใช่ไหมล่ะ พอมีคนไปสังเกตการหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้เอาถอดออกเอาไปเก็บไว้ในห้องพระอีกนะ แม่นบ่ล่ะ
ฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
เพราะว่าอะไรก็กลัวเขาจับได้เหรอโว้ย อะไรที่ห้อยคอกับพระเอกกับนางเอก ถ้ายังมาสารแน ถ้ายังมาสารแนจะแจ้งความน้าแตอยู่ก็เอาไปเลยแต่กูก็จะแฉไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้าแตก็จะแฉไปเรื่อยๆ เอาให้มันสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย ห้อยอะไรไว้อยู่นะอยู่ที่คอน่ะแต่ก่อนนะห้อยอะไรอยู่อ่ะ